มื่อนี้เขาจะมาเห็ดสิ้นหมูแน็ดเดียวสิ้นหมูเหาล้างน้ำสะอาดละซอยเป็นตอนซีเพาวมาเบื้งทางด้านเครื่องประกอบของเขามีน้ำมันหอยมีสซอิ้วมีเครื่องเทพมีกระเทียมสดซับมีงาขาวมีน้ำตาลทราย มีผงไก่มีพริกไทยดำบดแล้วก็มีกระเทียมบดแล้วก็มีโกย่าสองหงเครื่องประกอบเราก็มีซ้ำนี้เอาโกย่าสองหงใส่ เขาไ่มักเป็นหนัวก็ใส่เป็นหนัวเด้อตามด้วยหัวกระเทียมบดตัวนี้เป็นผงหัวกระเทียมผงตามด้วยพริกไทยตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยผงไก่ตามด้วยงาขาวตามด้วยกระเทียมสดซับตามด้วยซีซินนิ่ง ตัวนี้ก็เฮ็ดบ้ให้มันอันบ่ให้มันมีกลิ่นขาวตามด้วยน้ำมันหอยตามด้วยซีอิ๊ เอาเครื่องปรุงทุ้ง,งย่างใส่แล้วเขาก็คุณสาวเครื่องปรุงให้เข้าซีนเขาขอโทษขออภยนะัยเนาะสาวลาวันมือนึ่งจับโซนนี่เป็นเซนสัน้นสาวให้เครื่องปรุงเข้าในซีนเขาสี สิ้นหมูสาวลวาวก็จะเอาสิ้นหมูติดมันเวลาเขาปิ้งมันจะค่อยแซ่บซอยเป็นแซ็กเนี้ยนี่ก็แล้วเต้นเนาะว่าท่านใดมักต้นใหญ่ต้นน้อยต้นหนาต้นบางพอเขาคนเครื่องคุกย่างเข้ากันดีแล้วเขาก็หมักปะไว้ประมาณ ครึ่งสุโมงหรือว่าสุโมงหนึ่งหรือว่าผู้ใดอยากปาดดุกว่านั้นก็นได้ห่อปาไว้ในตู้เย็นเนาะให้เครื่องทุกย่างเข้าในในซีนหมูเขาซีนเ่อหมักได้สุโมงหนึ่งแล้ววันนี้สาวเรา,าจะมาใส่เครื่องตากวันนี้ซีนห่อหมักได้สุโมงหนึ่งแล้ววันนี้เขาก็จะไปใส่เครื่องตากซีนที่เราไปตากกันในนี้นะวันนี้นะ ซีนหมูเอือบเหามาตากก็ได้สามธาตอันนี้เขาตากเสียธาตุแล้วเขาก็เอาธาดขึ้นเตาอันนี้ก็เป็นเตาตากของเขาเนะเอาก็หากเสินมาใส่ ี่อเอฟาร์มมางอมเติมด้วยเสียบพักวันนี้เขาก็มาบึง,งเราจะเห็ดซีนแห้งซีนแห้งต้องใส่ 71สองศาเซลเซียสถ้าเป็นองศาฟาเรนไฮต์มันร0อยร0อยหกสิบองศาฟาเรนไฮต์ตั้งผูุดีเป็นซีนแห้งแดดเดียวสำนีสาวลาวก็จะได้เนาะทัพปุรีเขาตากบอนสามสมงเขาตากแค่สม,มงปลาย เขาก็เอาไปปิ้งไปจืนไปทอดตามมาักกขบุดีได้ไแห้งแล้วพึ่งค้าที่สองข้าที่สองก็แห้งข้าหาม้อหม้อเครื่องจักรทางรุ่มมันแห้งแดีเนี่ตัวนี้ก็แหง้หแหง ที่สาวลาวก็จะเอาอซ้ำนี้เนาะชิ้นแห้งเดี่ยวของสาวลาววันนี้เขาก็เก็บส่หุงได้โอเค้าวลาวก็จะเก็บเซหุงเป็นอะไรเพื่อนเพื่อนชิ้นแห้งของสาวลาวเฮดหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เนาะเป็นจะแซบบอกเพื่อนเพื่อนมาเด้เอเบาซิ้นแห้งไปกินนํำกันเพื่อน เอาซีนแห้งไปไปิ้ไปปิ้งไปจืนกินนํำกันแซบแซบกินกับข้าวเหนียวฮอนๆ